และนี่คือ ไอ ดี ที่โคตรจะเก่าเก่าของผมนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครดูหรือเปล่านะ ดูครับ นี่นะเก่าแค่ไหนอะดูดิ ดู สมัครมากี่ปีแล้ววะ ปีไม่ดิสามหรือสี่ปีนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ซึ่งตอนนี้ รหัสใหม่เลยเว้ย อืม นี่รหัสหลัก รีวิวกันเถอะครับ ตอนนี้จะจะเป็นผมก็เล่นมาเพิ่ง ผมเพิ่งเล่นมาวันเดียวเอง เนี่ยเพิ่งเล่นมาวันเดียว ก็คือเมื่อวานนะผมไม่ได้ เออ น่าจะเจ๋งดีนี้นะ อืมดีมันดีหรือเปล่าวะ นี่ครับไอดี นี่ครับ อืม แอดมาได้นะ แอดแอดมาได้นะ เพราะว่ายังไงผมเล่นไม่นานอยู่แล้วไอดีนี้ พามันเดี๋ยวพาไปดูอีกไอดีหนึ่งก่อน ไอดีนี้ก็เพิ่งสมัครเมื่อวาน นี่ นี่ เฟซบุ๊ก ผมรับไม่ได้ว่ะ เพิ่งสมัครแล้วสดๆร้อนๆอืม
Protect those you love.
เมื่อวานอะเพิ่งสมัคร มันบวกอะไรวะ ไม่ก็ อ้อว้าว ผูกแล้วให้มึงให้ผูกกับอะไรแล้ว มึงรู้ดิกูผูกไม่ได้ ไอ้ Google กับ Facebook อะผมผูกแล้วนะ แต่ว่าไอ้ Twitter กับไอ้เนี่ยเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะ มันมันบอก มันแจกอืม ไม่น่ารักเลยวะ เดี๋ยวนะอันนั้นอยู่ไหนแล้วอะที่มันให้ เนี่ยผูกบัญชีอยู่นี่นี่ผมต้องการอันนี้เว้ย อืม กูไปเลยนะครับ ผูกครับผูกผูกผูก เขาผมจะผูกยังไง ให้เพิ่มบัญชีอื่นเหรอ ถ้าผมกดอันนี้มาจะขึ้นว่าเพิ่มผูกไปแล้ว กดบัญชีอื่นก็ มันก็ไม่ได้อยู่ดีครับ จิ้ว จิ้ว ที่จริงอะไอ้สกินอันนั้นอะผมผมมีนะอีกรหัสหนึ่งแต่มันยี่สิบสี่ชั่วโมง มันน่าจะหมดแล้วแหละ แต่อันนี้มันยังไม่มีไงโอ้แม่งเราก็ใส่ไม่เป็นสักเดือ แล้วพอผมกดอันนี้นะกดโอ้ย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  ปึ๊บมันก็จะขึ้นว่า ทำไมหน้าจอผมดำเลยเฮ้ยทุกคน นี่แล้วผมเอาบัญชีไปแล้ว เฟซบุ๊กผมก็ผูกกับบัญชีอื่นไปแล้วอะ หรือว่าเราเพิ่มอีกบัญชีหนึ่งวะ ดำเนินการต่อ เพราะว่ายังไงผมก็ผูกอยู่แล้วแหละเออกดไป กดมั่วๆไปเพราะว่า เฮ้ยเฮ้ยผมไปกดมันได้ไง อืม ก็ดึงออกมาว่ามันได้ผูกบัญชีอื่นไปแล้ว เรียบร้อย ชิปแล้วไงฮะ ลบบัญชี เออผมลบบัญชีดีกว่า ลบบัญชีนั้นดีกว่า ยืนยันฮะ ตอนนี้ผมหมกมุ่นกับอันนี้ โอ้ผมมุ่นไปหมดแล้วนะตอนนี้ กดปั๊บ อ่ะจริงจริงจริงๆอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่ไอดีผมนะ เป็นไอดีของพี่ผม โอเคอะไรเลย เรื่องขอขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่เอื้อ เอาว่าไงวะ มันบอกว่าอะไรอีก ลบบัญชีนี้ยังไง ลบ บัญชี มันก็เข้าเด้งเข้ามาให้หน้านี้ ไม่เอาได้ไหม ไม่เอาได้ไหมอ่ะอู้ผมทำยังไง อยากลบอันนี้จัง มันลบไม่ได้อีกโอ้ทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่น ไอดีไอดีดักดีกว่าอืม ปัจจุบัน ตอนนี้ผมหมกมุ่นกับไอดีเก่าไอดีใหม่มั่วไปหมดละ ไม่ใช่อยู่ดีๆไอดีกูโดนแบนปังโอ้เธอ เจ็บจี๊ด เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเข้าไม่ได้อะเข้าไม่ได้ก็คือจบแล้วนะ กดดิ ใครเข้าได้เข้าได้ อันนี้ได้จากไหน โปรไฟล์ยังไง โอ้ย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 แล้วเหลืออยู่สี่เพชรอะเออ ตึงจัด โปรไฟล์ไม่ว่าสิบหรือ ผมจะต้องผมต้องการ ผมต้องการ skill เอ้ย skin ดิ มันทุกคนคือผมงงว่าไอ้นี่เบ้ง ผมงงว่ามัน ผมงงว่าผมได้สวมอันนี้ไปตอนไหน ดูนะระดับตำนาน ดูดูไอวอล เหมือนไอวอลรู้แต่ว่าอันนี้ทุกคนรู้แน่นอนเพราะว่ามันแจกฟรีเมื่อปี หนึ่งปีก่อนหรือเปล่าถ้าใครทันกิจกรรมนี้ปีนี้แหละ แต่อันเนี้ยผมไม่รู้ แต่ผมเคยใช้ด้วยเหรอทุกคนดูนะ มันมี skin ice wall ที่ผมเคยใช้เนี่ย เนี่ย เนี่ยผมเคยใช้ด้วยเหรอ แต่เนี่ยผมยังไม่เคยใช้ นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ อันนี้ผมเคยใช้ตอนไหนวะ อันนี้ด้วย อันเนี้ยจำจำได้ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีคนเดียว เฮ้ย อันนี้ผมจำได้ว่าจำได้นะว่ามันเคยมีอยู่ เคยใช้ด้วยเหรอวะ แล้วคือผมอยากได้สุกินอันนี้เว้ย มัน มันคืออะไรอ่ะ คิดถึงคิดถึงจัง แล้วได้ skin snipe มาก ที่ใครทำนะไอไอ skin ฟุ้งนะ เนี่ยคืออะไรอ่ะไม่ทัน หลายปีก็อืมที่จริงอ่ะ แต่ผมคิดว่านะ ถ้าไอพวกนี้มันมาจากไหนก็คือถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นพี่ผมนะเพราะว่าที่จริงแล้วไอนี้เนี่ยไม่ใช่ของผมเองคือผมไม่ได้เริ่มต้นมันมาเองพี่ผมล้วนๆครับอันนี้อันเนี้ยจำได้ขึ้นตาเลยมันมันเคยอยู่ในกระคลังผม อันนี้ผมเคยใช้อยู่ไม่น่า ถ้าพิเศษอะเยอะมาก แต่หมดอายุก็เยอะเหมือนกันนะฮะ เคยใช้ด้วยเหรอวะ พี่กูชัวร์เลย เนี่ยอันนี้พี่ผมชัวร์ skin แบบเนี้ยผมไม่เคยเล่น วัดอันนี้อะไรวะกูจำไม่ได้ โอเค เฮ้ยไอหัวนี้ใช้จ้ะเหรอ นี่นะคะนี่คือ เออมารีวิว
My friends call me Hattrick.
ไอดีสายเติมที่ไม่ได้เติมมากเท่าไหร่เติมแค่ หกสิบแปดเพชรอะนะเพราะว่าที่จริงผมอยากได้ร้อยเพชรนะแต่ว่าพี่เขาก็ เออก็งบเขาจำกัดอะอืมอืมเออเออ เออเออแต่แต่ที่จริงผมอยากได้ร้อยเพชรมาก ที่จริงแล้วผมไม่ได้เติมเพชรเองนะเขาเติมให้ คือผมลองลอง ผมก็จะมีทั้งหมดสี่สิบสองนะครับซึ่งผมมีมี มีรองจากอันดับสองคือเสื้อ เสื้ออนิเมะนี้นะครับไม่รู้ว่าอันอันนี้ใครทันบ้างนะ แต่กูคิดว่านะไอขี้แม่งทันแน่นอน นี่นะฮะ นี่อันนี้ทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะจำได้เพราะว่าแต่ก่อนก็มันก็มีนะแต่ตอนนี้มามันก็มีจนถึงวันเนี้ย แต่เนี่ยผมได้มันตอนไหนวะ มันมีอันนึงอ่ะไปไหนละ นี่ครับอืม แล้วนี่จะเป็นชุดของสายเติมนะฮะ ชุด เอ่อ อ่านว่าอะไรวะไอเราก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษซะด้วยอะดิ ว่าช่างมันมันกระเป๋า เก็บอืม น้อยมาก อืม ผมอันนี้สวยสุดแล้วอืม ครับ รับรองครับว่าผมไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าไม่เติมครับ เติมไม่เป็นครับแม่ดุ แล้วก็เติมไม่เป็นด้วย หาเต้นนะฟู หาแต่คนมีน้อยเลยครับฟู น่าเสียดายที่มันไม่มีแบบโปรไฟล์ให้ดูตอน ตอนนั้นนะเป็นเป็นเป็นมันที่มันให้ดูแบบแบบแบบไอ skin ปืนอะ มันให้ดูว่าอันไหนหมดอายุไปแล้ว จะเป็นโปรไฟล์โปรไฟล์ช่างมันเถอะเพราะว่า คนมีแล้วอ่ะอันนี้นะครับหน้าน้องครับเติมครับซีซั่นนี้ด้วยครับอันนี้ บี ที เอส โคตรคิดถึง บี ที เอส อ่ะ ผมจำได้นะผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ ไอ ดี นี้นะที่ผมมี ชุดสีชมพูของ บี ที เอส อ่ะ เออใช่ผมได้ชุดสีชมพูมาแบบฟรีๆ ที่เก็บโค้ดแค่นัดไปแรกนะ แล้วมานี่ผมเชื่อว่าต้องมีคนต้องต้องมีคนทันแน่นอนค่ะ กูรู้ชิมทัน กูรู้มึงทันไอ้ที่ นี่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 อันอันนี้สุ่มฟรีนะครับสุ่มฟรีครั้งหนึ่งไม่ไม่ไม่ต้องกังวลว่าผมเติมมาก หมดแล้ว ไปดู skin ปืนกันต่อ อืมโคตรน้อยเลยเว้ย เออทั้งหมดมีกี่อันวะ มันดูยังไงอ่ะ ไม่สัตตา ไปดีกว่า อันนี้คืออะไร แค่สนะช่างมัน มีอันหนึ่งกูไม่ใส่เออ